หนาวจะตายอยู่แล้
โอ้ยอากาศก็หนาวหนาวเนี่ยนะยังก็ต้องมานอน
ยายไม่เห็นใจบ้าง
เฝ้าข้าวอยู่เนี่ยคุณผู้ชมเดือดร้อนจริงๆเดี๋ยวนี้มีโจรมีขโมยมาขโมยข้าวเยอะแยะเลยค่ะ
เห็นใจพี่บ้าง
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานออกไปท่องเที่ยวกันแล้วค่ะถ้าหากว่าตอนนี้เราเปิดดูแผนที่ของกรมอุตุนิยมวิทยาจะเห็นนะคะว่าตอนนี้เนี่ยพื้นที่ประเทศไทยฟ้าโปร่งโล่งมากเลยไม่มีเมฆปกคลุมแม้แต่ภาคใต้เองนะคะช่วงนี้ก็แทบจะไม่มีฝนเลยถ้าจะมีก็เป็นฝนละอองเบาๆเท่านั้นอ้าวดูเจาะลึกกันไปจากแผนที่อากาศนะคะคุณผู้ชมสังเกตเส้นขยึกขยือตรงนี้แหละค่ะจำตัวเลขแล้วกันคุณผู้ชมถ้ามันเป็น หนึ่งพันสิบหก ขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นอากาศหนาวอากาศเย็นละอุณหภูมิของอากาศหนาวจะอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะคะตอนนี้เนี่ยเส้น หนึ่งพันสิบหก มันอยู่ที่บริเวณภาคเหนือนะคะตอนกลางเนี่ยเส้น หนึ่งพันสิบสี่ ก็ถือว่าเย็นแล้วนะคุณผู้ชมแต่ภาคใต้ค่ะเป็นเส้น หนึ่งพันสิบสอง บริเวณนี้คือร้อนแห้งนะคะก็เป็นลักษณะของอากาศที่ค่อนข้างแตกต่างกันจึงทำให้บางพื้นที่มีฝนเบาๆเท่านั้นแล้วก็ยังคงมีคลื่นเล็กน้อยบางพื้นที่มาดูโมเดลนี้ค่ะเป็นโมเดลที่แสดงให้เห็นถึงจุดน้ำค้างนะคะหรือว่าอากาศเย็นสังเกตแถบสีค่ะถ้าเป็นสีเขียวตอนนี้เนี่ยเริ่มกินพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานละอาจจะไม่ได้เขียวเข้มปิดนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าปัจจัยของการที่จะมีสภาพอากาศแตกต่างกันแต่ละพื้นที่ก็มีเหมือนกันเช่นต้นไม้อาคารบ้านเรือนมีลมไม้แบบนี้นะคะซึ่งในช่วงระยะเวลาเนี้ยวันเนี้ยถึงพรุ่งนี้อากาศยังคงดีอยู่นะคะส่วนเรื่องของโมเดลฝนนี่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะว่าตั้งแต่เช้ายันเย็นตลอดทั้งวันวันนี้ไม่มีฝนตกประเทศไทยเลยมีมาทักทายนิดหน่อยแถบแถบจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีเป็นฝนละอองเบาๆเท่านั้นแต่ว่าช่วงนี้ภาคใต้ก็แค่จะต้องจัดการกับผลกระทบที่เกิดจากฝนตกหนักในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนคลื่นทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันยังคงมีค่ะเพราะมันมีลมนะคะมันมีลมแรงพัดเข้ามานั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศก็ปรับเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งสภาพอากาศตอนนี้ภาคอีสานภาคเหนือค่อนข้างดีเลยค่ะเหมาะไปท่องเที่ยวมากไปดูกันหน่อยแล้วกันที่จังหวัดพะเยาคุณผู้ชมที่พะเยานะคะดูค่ะหมอกมาแล้วคุณผู้ชมโอ้โหสวยงามจริงๆใครที่ชื่นชอบทะเลหมอกเนี่ยนะคะแนะนำได้เลยว่าไปเที่ยวกันที่นี่แหละค่ะคุณผู้ชมอุณหภูมิประมาณ สิบห้าถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสนะคะมันลอยปกคลุมไปทั่วท้องนาแล้วก็รอบๆเมืองนะคะส่วนที่ขอนแก่นอากาศหนาวเย็นค่ะยอดดอยยอดภูหรือหุบเขาเนี่ยอุณหภูมิต่ำกว่า สิบสี่ องศาเซลเซียสประชาชนต้องหอบหิ้วขนเอาเครื่องนุ่งห่มเสื้อกันหนาวมาใส่แต่ว่ามีแม่ค้าหัวใสบางรายนะคะติดป้ายเชิญชวนให้ลูกค้าเข้ามาซื้อผ้าห่มไปใช้แล้วก็เขียนข้อความติดหน้าร้านกึ่งกึ่งประชดประชันหยอกหยอกหยิกแก้มหยอกนิดหน่อยบอกว่าขอนแก่นหนาวถ้าใครไม่ซื้อผ้าห่มหนาวตายนะเหมือนเตือนนะคะแล้วก็เหมือนเป็นกุศโลบายเชิญชวนให้มาซื้อผ้าห่มซื้อเครื่องกันหนาวกันด้วยนะคะแต่ว่าใครที่จะต้องจำเป็นนอนริมถนนเพื่อเฝ้าข้าวแบบนี้ดิฉันเห็นใจหาเสื้อผ้ามาคลายหนาวหรือว่าผิงไฟก็ต้องดูแลความปลอดภัยกันด้วยนะคะก็ต้องเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังกัน ดึกๆแบบนี้ถ้าจะไม่ดีเลยดิฉันขอตัวไปเฝ้าดูข้าวก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ เฮ้ยขโมยมาพี่ขโมย